ขาวข่อยได้ไม่ติงยังขาวข่อย
สบายดีป้าลุงสบายดี
เขามีแต่ช่องเบิ่งไม่ติงเมื่อวานนี่ข่อยอยากไม่ติงเมื่อช่องเบิ่งแต่รถ
เอฟซีที่หักแพงสุขุสุคนสุหมองสุบอล สบายดี
มันเป็นนี่เห็นอะไรบ้าง
ตอนสายๆพี่น้อง พบพ่อกับซ่อง
แล้วที่ใช้ภาพจับกันเลย
เออเออ พอน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องหนูน้อยสบายดีป้าลุงลูก
เผื่อปลาลุงลืม
สบายดีป่าลุง จุดหนึ่ง
เกือบป้าลุงลืมแหละซ่องนี้นะ ซ่องพอน้องมินี่พี่น้องเอ้ยเกือบป้าลุงลืม ซ่องดังพี่น้องเอ้ยเป็นอาทิตย์หรือว่าสี่ห้ามือลงคลิปหนึ่ง คลิปละล้านวิว <laughs> โอ้ยว่าว่าไปหัวไปพี่น้องเอ้ยมันบ่มีคลิปลงพี่น้องเอ้ยอยากสิไปจั่งใด
เพิ่งไปก่อนข่อยเลย
อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อตามสถานการณ์เนาะ บ่มีคลิป คลิปนี่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องสิไปส่งลูกสาวไปโรงเรียน
เบิ้งเบิ้งคนที่ตัดอันนั้นออกก่อนขาแกนเนี่ย
ให้พวกแขนยาวหลายพุ่นแหละ
มันเยอะเกินไปแล้ว
ให้ผูก
ย่ากับพ่อและ
เออลืมมือคืน
มือก้อนน่ะถือหมูถีบลงเฮือนพี่น้องเอ้ยโอ้ยลูกสาวข่อยเศร้าเลยลูกขาจ้ะนะ
ลืมเบิ่งละวันเออมันแบบมันเลิศ
มันเหลิน
มาใช่ไหม
ถลอกดิ ใครแต่หัวบ่แตกพี่น้องเอ้ยลูกสาวข่อย เฮากับบ่ฮู้ซำดอกจนมืด อาบน้ำให้เพิ่น เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังว่าเอื้อยถีบลงเฮือนว่าซั่น ตกลงมาแต่เทิงผู้ใดพี่น้องเอ้ยคันใดเฮือนเฮาอยู่เทิงผู้ใด ตกมาสี่หาขันตกลงมาฮอดอันพื้นปูน ปูหน้าบ้านกึก ใครหรือบ่อัน
เอาละแคนดิ
หัวบ่ต่ำอัน รถจักรเฮาก็จอดไว้ในหันรถมันเปื้อนเฮาก็เลยบ่เอาบ่ได้เอาลงมาอัน บ่ได้เอาลงมาจอด อันอยู่ตารางเฮือนไม้
มันนี่ว่าอะไร
เฮาจอดไว้ในหันพอดี หมู่บ่ถีบลงมา ตกลงมาคันแม่นเอาหัวไปตำมันแนวเหยียบรถนะก็หัวสิแตก จังบุญอยู่เทวดาเพิ่นก็เบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย
หนูน้อยโดนถีบตกเรือ
ใช้เบิ่งลูก เบิ่งเบิ่งขานะเบิ่ง นี่พี่น้องเอ้ยนี่ ก็บ่ลวงบ่หลายดอกแต่ว่ามันเจ็บ นี่นี่เห็นบ่
เมื่อวันศุกร์บ่
ยัง
บ่แม่น
ยังเจ็บอยู่ลูกเด้นี่ ตั้งแต่มื้อใดก็มื้อซืนบ่ วันเสาร์เนาะวันเสาร์แม่นบ่เนาะมื้อสิเมื่อน่ะล่ะวะเอ้ยบ่แม่นวันศุกร์ วันศุกร์วันศุกร์ ตั้งแต่แรกวันศุกร์
รู้สึก
เฮาพากันมาเล่นนำกันมื้อนะ บ่ได้เข้าโรงเรียนตอนแรกนะมาเล่นนำกันเด้วันศุกร์ วันเสาร์เขาก็มาส่งเจ้าตั้งแต่วันศุกร์พี่น้องเอ้ย กำลังอยากตกเกต ยังเจ็บอยู่บ่ลูก
มาเล่นเรื่องเจ้ากับถีบเจ้านะลอย
มาเล่นนำหนูน้อยปะถีบหนูน้อยตกเฮือน
เกินไปไหม
เกินปุยหมุย ใส่กระโปรงใส่กระโปรงลูก
นี่พี่นี่
โดยโดยแป๊บนึง ให้เพิ่นนุ่งเองพี่น้องเอ้ย <laughs> <laughs> เซเซ ล็อกในเด้อล็อกในเด้อ กล้องกับมันสู่แดดพี่น้องเอ้ยสิมืดมืดแน่จังหน่อย
ไปเด้อ
โอ้ได้เท่าไดมือนะเมื่อวานนี่นะได้เท่าไดได้คะแนนเท่าได โอ้ได้แปดนะใช้ให้พอเบิ่งก่อน มื้อนี้เอามักซิบมาฝากพ่อเด้อลูกเด้อ
โอเค
โอเค ครับบ่ได้
อันโคสิกวดเด้
แม่นบ่ ให้ครูกวดเนาะให้ได้ซิบเด้อมื้อนี้เด้อ
มาคลิปตัวอย่างมาแล้ว
คำบ่ได้มักซิบเนี่ยโอ้ยพ่อให้เจ้าย่างมาโลด
โคบให้เบิ่งนะให้เบิ่ง นี่มาแปะ
ใช่เบิ่ง เขียนหยังคือได้มักแปด อีกหนึ่งเพิ่นก็โอ้ยก็สิแม่นนั่นแหล
เจ้าต้นกระสักคือเทิ้งปูวันนี้เจ้าเขียนงามๆเลยปู
ว
มันเขียน
อ่ะ
มันเขียนบ่งามมันได้เป๊ะ
หนึ่งสองสาม
มาดาคนฝรั่ง
สี่ห้าพอเขียนน่ะ จะต้องเขียนงามๆลูกบ่ต้องพอบอกในไหนพอบอกว่าบ่ให้เขียนขึ้นกาย บ่ให้เขียนขึ้นกายเส้น อันนี้เป็ดอันนี้ กวดจะเครือแล้วเนี่ยนะ อันนี้เจ้าเขียนเองแล้วป่ะเนี่ย กามา มามามาบ่ ปะป่า ครูพาเขียน
ปึ้งเลยฮะ
อันนี้สิเป็นปอป่าเพิ่นน่ะมาเขียนตัวปอ
ลืมกลัวใช่ไหม
อันนี้ครูประกวดถ้าตัวได้ครูกวดเจ้าเขียนงามๆเนี่ยอันนี้หม้อแมวนี่เจ้าเขียนทีกันโพดดูมันแต่ติดกันโพดนี่อ่านบ่อยากออกซ้ำนะ เมื่อจะหัวแหละเฮียนนี่ ฮะ เมื่อเขาเฮียนฮะกระเดือนหนึ่งพี่น้องเบิดปื้มสองหัวเลย เบิดปื้มสอง
นั่นก็
อันนี้แหละ
คนฝรั่ง
โอ้ยไปไปลูกไปช่วยเลยนี่สิฮอดแปดโมงแล้วนี่ เกี่ยวข่าวหรือว่าเปล่า บ่ไผเกี่ยวเขาไอ้ซ้ายบ่เกี่ยว แดดคักพี่น้องมื้อนี้เหมาะ เหมาะกับการเกี่ยวข้าว หลายคู่หลายคนเพิ่นก็เริ่มลงมือเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวน้ำซ้ำปลาปีนี้ก็ ฝน ฝนตกขนาดเลย
บอกยำอายอายบอก
ทางให้เปื้อนนิดหน้อยพี่น้องเอ้ย เปื้อนอีหลีล้อ <laughs> โอ้แต่ว่าแต่จักหน่อยแต่ว่าซุมเฮาบ่เคยเที่ยวก็ธรรมดาพี่น้องพอไปพอมาทำนี่นะ หากคนในเมืองเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็โอ้ยเพิ่นย้านเพิ่นแล้วเนี่ยเพิ่นบ่กล้าขับรถเพิ่นแล้วเพิ่นย้านล้ม
เนี่ย เมื่อเราเคยเห็นในหน้าแรกพอละ
โดย
ไอ้ที่ขาวขาว
โดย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  คู่เพิ่นพารถล่มพี่น้องเอ้ยมึงดูทางนี่ คู่หนูน้อย เฮาเฮากระติดให้เพิ่นเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย
มันได้หรือ
เดี๋ยวเพิ่นไปแล้ว
ไปกับผู้
โอ้ยทางกระโดดกระเดี่ยเอ้ยเอ้ย
คอยนะจนบอกไปขี่รถนะ
ใครแล้วบ่อันเพิ่นเพิ่นบ่ล่มมีแต่รถล่มซื่อๆมื้อนี้มันเปื้อนได้แท้ดิ
คอยนะให้ ครอบครัวให้คอยไปขี่รถคันนี้นะว้ายสร้างคะแนน
สิไล่ไปใช้ได้เนี่ย
นี่นะสิเขาสวนเขานี่
เออเห็นมาเกี่ยวเข่าบ่ คือบ่ทันชุกคักไปแล้วเขาเจ้าคือเกี่ยว ใบวีหังกระเหลือง
โอ้ยเส้นง่ายแต่บ่ได้
<laughs> โอ้ยทางกระดอกกระเดี่ยพี่น้องเอ้ยใครแล้วว่าเพิ่นเพิ่นบ่ล่มก็ซั่นแล้วเพิ่นสิเปียกเบิดแล้วบ่โดนขี้ตมเนี่ย
ฉันจะห้อยไปนะ
เพิ่นจนสตาร์ทรถบ่ได้พี่น้องเอ้ยเอาปุ๊บขึ้นให้
ตรงนี้นะมันโพมันโพนะชูเจ้า
อุ้ยกระโดดกระเดี่ย
เออ คอยนะจนบุขี้ไปนะย่างเอา
เออย่างใครกลัวเนาะ
แล้วเอกจับเขาคนไว้นั่นนี่เลย
เจ้าเจ้าเจ้านำบ่ได้ล่มบ่ครู โดยโอ้ยใครแล้ว
คอยนะไปลงคอยคอยนั้นมันพละ
พอพอดีโกโก้คุ้มอันจับเขาไว้บ่
พอได้จับเขามันอยู่อยู่แน่นี่แล้ว
โอ้ยเนาะ อ่ะเอาทงนะลูก
การรถเลย
เฮ้ยพี่หนามนะลูก
ไปเลย มา
พี่หนามนะ พี่นะ
ไปสิปูผืนนี่แหละ คันบ่
จักยังบ่มอดบ่ เออ
คันบ่มอดขยัน
พระราชขี้ทม โดย <laughs> มันมันก็บ่ได้แห้งแล้วว่าล่มนะ บ่ได้แห้งแล้วว่ามันลงนะ
บ่บ่ได้แห้งเท่าใดของค่อยๆขี่อยู่เด้ระวัง
โดยโดย
มันน่ะมื่นแล้วมันปืด
บ่ได้เจ็บแล้วว่า หนูน้อย ครูหนูน้อยพี่น้องเอ้ย
ปังลงรถรถรถกับมีรถลูกคันใหญ่
<laughs> ไปนางหัวคำนะโอ้ยบ่เว้าแล้วนะฮะเพียงหัวเข่าเลยได้ น้ำนะ หากใครใครแต่มันบ่ลม หากน้ำนะเลิก
มาทุดทางแล้วมาย่างในนี่ในทางเขา
อืม
ไปให้เอ้ยพุทธา
นั่นเฮ้ย
<laughs>
เอ็งว่าตายแล้วตายแล้ว บ่คันมันบ่
โอ้เอ้ยมีหน้าเพิ่นอยู่โห
แข็งแก่น
เอ้ยพุทธา
มีหน้าหนูน้อยพี่น้องเอ้ย ไปลูกไปไปเข้าห้อง เดี๋ยวในปิ่นมาแล้วนะ หมู่มาแล้ว
เมื่อวานนี่คือบ่มา
จักไปถามเราเบิ่งดู ถามเราดู
ไอ้ตะโนมา
เอ้ยมีหน้าสบายดีปะลุง
สบายดีป่าลุงเอ้ยพุทธาสบายดีป่าลุง
โอ้ยเก่ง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  เออน้องพึ่งอันสบายดีก็ลุง
ดีป่าลุง
เออโอ้ยผู้ท้าด้วยสะ
สบายดีป่าลุง
โอ้ยมีแต่คนน่าฮักเอ้ยไปไปเรียนน้ำมูลูก เก่ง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 มีแต่คนเก่งเก่ง
เอาถุงไปเมียง
ถือเอารถลูกถือเอารถถือเอารถ บ่ได้ยันเขาเจ้าเอาได้ไงขอเอาเงินให้สองพันกีบ ให้เขาเจ้าลักเอาตัว ถือเอาบัดเข้าห้องจังอันนั้น บัดเข้าห้องจังอันนั้น เข้าห้องจะเอาเขาไว้ มันสิพากันเต้นยางวะนะ ในห้องอนุบาลพี่น้องทั้งนี้ อนุบาล
ก็จะจ่ายคือแบบ เป็นเมื่อวาน
มาแต่อยากซื้อโลดพี่น้องลองดู พันกีบจอกละพันกีบ น้ำเย็น จนมีแต่ขี้ตมพี่น้องไอ้รถเพิ่นก็ได้ เฮาติดให้เพิ่นสตาร์ทให้เพิ่นเพิ่นสตาร์ทบ่ได้หลังจากที่รถเพิ่นล้มมาแล้วก็ได้แต่ว่าบ่ได้เจ็บในไสดอกเพิ่นก็ได้ มันก็ค่อยๆลงเพิ่นว่าพอดีเพิ่นก็ลงพอดี ก้มนะพี่น้องเด้อเจ้าจะว่าก้มแล้วก็พอดีเพิ่นก็เอาขาเพิ่นจึ้งได้ บ่ได้เจ็บ โชคดีอยู่ มันเปื้อนเลยเหรอ ขี้ดินก็ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ย วานนี่สาวหลามาเฝ้าพี่น้องเอ้ยพ่อแม่บ่อยู่ พ่อแม่ขึ้นเหนือวานนี่
น้องเชลหลามแถว
แม่ติ้งเพิ่นมาเฝ้าลูกสาวเขาโรงเรียนมาเฝ้าแล้วก็ฮับถ้าฮับเอาเมื่อส่งเมื่อบ้านหลังสีเขียวเลย
ชื่อยางแล้ว
หมอปิ่น เป็นหยังก็จะบ่มาวานเนี่ยนะ
น่าอยากแม่หาเฮ็ด
แม่หาเฮ็ด ได้หลายบ่เฮ็ดนะ ได้จะได้คาตา
ได้เต็มกระตามาเหมือน
บ่ได้เต็มคาตาผู้
เมื่อวานนี้ได้เต็มกระตา
ปาด วานนี่โอ้มื้อนี้ได้ได้อยู่บ่ โอ
มื้อนี้เราก็สิออกหน้าป้าเขาไว้โรงเรียน
้ ป้าเจ้าไปโรงเรียนป้าเจ้าเมื่อได้ซะ
บัดเมื่อก็อยู่นำแม่รถถา
ให้มาอยู่นำแม่ใหญ่รถถ่าแม่ใหญ่รถบ่ได้ไปชีดเบ็ดบ่ แม่ใหญ่รถบ่ได้ไป บ่ได้ไปชีดเบ็ดว่าซั่น ให้เอ้ยกินน้ำดอก ให้เอ้ยกินน้ำ ดูดน้ำ แต่ข้าวเขายังน้อยนะบ่บ่ค่อยมีผู้ขายดอกพี่น้องทั้งนี้ลูกพี่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เอาสบายดีปะลุงเร็วๆ ไอ้ตัวโน่
บายบายลุงสวัสดีป้าลุง
ไอ้ขน้อย โอ้โธ่ลูกพี่ใหญ่อันนี้
เห็นแต่กล้องเห็นแต่กล้อง
ไอ้ใหญ่หมู่เขาห้องปห้า แต่ว่าเพิ่นสิตีแต่งเอาไปจัก อืมพากันแล่นหยังเด้อ อย่าแล่นลูกอย่าแล่นอย่าล้มอย่าล้ม เห็นหยัง อันนี้เสาทุ่งพี่น้อง
นี่โบราณนั่นนั่น
ใช่
นั่นนั่นนั่น
เห็นหยัง ฮะ
กูอยากกำปั้นฉันเมื่อวานนี้
ใช้คนใด
น่าที่เกิดแปะสีเขียวนะ
นี่
จะส่งสีฟ้า
ภายนอลูกภายนอนี่นอ บักอันนี้ว่าอยากตีจ้ะนะ บักอันนี้ว่าอยากตีน้องนะเบิ้ง อะไร เขาบ่เฮ็ดดอกบอกไอ้ไข่นุ่ยโลดให้ผู้ใดให้ใครผู้ใดตีจ้ะนะ บอกไอ้ไข่นุ่ยจัดการโลด <laughs> เออ เออไอ้ไข่นุ่ยมันอ้วนนะทับขี้เปโลดแล้วจ้ะ หยอกกันตามภาษาเด็กน้อยเลยพี่น้องเอ้ยบ่จักทีบ กะคู่เพิ่นก็เบิ่งซอยอยู่ดอก เพิ่นก็บ่ได้ป้าให้ตีกันดอก เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสู่คู่สู่คนสู่หมองสู่บอลที่ติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ขอให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี เฮาสู่คู่สู่คนขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจน หาเงินก็ให้ได้เงินหาทองก็ให้ได้ทอง สมความมุ่งมั่นปรารถนาพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดี